เป็นพนักงานทำงานก่อสร้างนะครับผมรับเงินสด
ครับ
มีประกันสังคมไหมครับ
ครับ
ประกันสังคมมีนะครับอ่าพนักงานรับเงินสดประกันสังคมนะครับ ออกรถยุ่งยากไหมครับผม
ก็ไม่ยากครับ
ออกรถไม่ยุ่งยากนะครับเซ็นสัญญาวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์ติดวันหยุดหนึ่งวันนะครับเช้ามาวันจันทร์อนุมัติไม่เกิน อ่าวันจันทร์อนุมัติไม่เกินเที่ยงนะครับ
เที่ยงครับ
ยัง สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม SALEBIRD นะครับผมที่ตลาดรถเอ๋ออโต้คาร์พนัสนิคมชลบุรีนะครับผมวันนี้นะครับจะมาปล่อยรถ Toyota Hilux Fortuner นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับสีขาวนะครับสวยๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกลูกค้ากันนะครับผมว่าทำงานอะไรอาชีพอะไรออกรถยากไหมนะครับผมไป สวัสดีครับ อันนี้พี่ชื่อพี่อะไรครับ
อนุรักษ์ดีวันครับ
พี่อนุรักษ์มริวันนะครับผมพี่อนุรักษ์นะครับเป็นพนักงานอ่าทำงานอ่า
งานก่อสร้างครับ
เป็นพนักงานทำงานก่อสร้างนะครับผมรับเงินสด
ครับ
มีประกันสังคมไหมครับ
ครับ
ประกันสังคมมีนะครับ พนักงานรับเงินสดประกันสังคมนะครับออกรถยุ่งยากไหมครับผม
ก็ไม่ยากครับ
ออกรถไม่ยุ่งยากนะครับเซ็นสัญญาวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์ติดวันหยุดหนึ่งวันนะครับเช้ามาวันจันทร์อนุมัติไม่เกิน อ่าวันจันทร์อนุมัติไม่เกินเที่ยงนะครับผมอ่าคลิปนี้นะครับเป็นพนักงานรับเงินสดของเราก็ฟ้าได้นะครับผม
เที่ยงครับ
โอเค
ออกได้จริงครับ
อ่าฟ้าได้จริงนะครับฟ้าได้จริงนะครับ
<laughs> คันที่สองแล้ว
อ่าซื้อคันนี้นะครับลูกค้าการันตีนะครับเป็นคันที่สองของครอบครัวเอ๋ออโต้คาร์ของเราแล้วนะครับโอเคยังไงก็ขอขอบคุณคุณอนุรักษ์มาริวันมากนะครับผมขอบคุณครับ สำหรับใครที่สนใจรถยนต์มือสองนะครับผมอย่าลืมมองมาที่เอ๋ออโต้คาร์ของเรานะครับตอนนี้นะครับโปรโมชั่นแรงมากนะครับผมอยากรู้มีโปรอะไรยังไงนะครับไปดูหน้าเพจของเราได้เลยนะครับผม